สวัสดีครับพ่อฟ้ามาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้แถวบ้านเรามาแล้วนี่โคโคริโคโคริ
เย
ขวัญใจเด็กหนวดเห็น
้ มันจะทำไมต้องเป็นเด็กหนวดอ่ะ
ก็เห็นเขาเรียกกันขวัญใจเด็กหนวด
ทำไมอ่ะ
ดราก้อนบอลไงดราก้อนบอล
หรอทำไมก็ถึงเรียกเด็กหนวด
เดี๋ยวก่อนดูดราก้อนบอลทีแรกอายุเท่าไหร่วะ
อ๋อหมายถึงแก่อย่างเงี้ยเหรอ
อายุ10 กว่าขวบเอง แต่ดูมาตอนนั้นบวกมีเกือบ30 ปี
อ่าฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่ละโน่นนะเห็นป้า40กว่า
อืม
ก็แก่แล้วล่ะ
<laughs>
ใครเล่นมาก็แก่หมดเลยใช่ไหมล่ะดราก้อนบอลน่ะปาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
อืมอืมอืม อืม
นี่แล้วตอนนี้เขาเรียกอะไรนะออกมาใหม่
อืม
อะไรเนี่ยโอ
โคโค้ริแถม
แทททู89แบบ
89แบบ
อย่างเยอะอย่างเยอะโอ
แม่เจ้า
้
อันนี้เราซื้อมาห่อละ
12 บาทในเซเว่น
อือฮึ
โอ้โหตายแล้วเขาขายเฉพาะในเซเว่นด้วยรุ่นนี้
อ๋อ seven only อย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไง ใช่ เป็นงานหาซื้อที่อื่นไม่ได้เซเว่นอย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าแทททูอ่ะเลือกได้ เขาแปะมาข้างหลังนี้เลยมีหมายเลข
อ๋อ
โอ้โหนี่ถ้าเปิดมานี่เลขซ้ำนี่ฮาตูมเลย
บ้าบอ <laughs> อ่ะเรามาลองเปิดกันดู
เอ๊ะได้ 85 65 13 24 27เห็นป่ะอันนี้ดูง่ายติ๊กเลขได้เลย12
อือฮึ ใช่
บาทเขาเรียกจบ
อือฮึ
แต่
และนอกจากแทททูที่เราเก็บแล้วเราก็ยังเก็บซองด้วยนะ
นี่เราเก็บซองด้วยนี่ที่เราซื้อมา5ซองนี่คือเราเลือกมาไม่ซ้ำกันนะเนี่ยนี่ดูก่อน
อือฮึ 5 ซอง5แบบนะคะ นี่
นี่โกคู
ดูใกล้ๆ เดี๋ยวดิ อันนี้อะไรเนี่ย
เอาตัวไหนโกคูเหมือนกัน
ก็คือ
โกคูเอานี่
นี่ชื่อจำได้เปล่านี่เน่เน่เน่
อันนี้รวมร่างอันนี้ อะไรนะ ทั้งกับงูฮังหรือมันชื่ออะไรวะ
โก
นึกก่อน
ช่างมันเถอะ <laughs> ลืมหมดละ
เดี๋ยวได้
อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร
อันนี้โกฮัง
โกฮัง โกฮังนี่ลุงโงกุลใช่ไหม
ใช่นี่ก็โกฮังมั้งเนี่ย ไม่โกฮังก็โกเทียนหงอเทียนละมั้งโกฮังอะแหละ หลายร่างเหลือเกินจำไม่ค่อยได้แต่เนี้ยจำได้ว่ามันเป็นร่างรวมร่าง
อ่ะฮะ
ทั้งกับโกฮังอะแหละ
หรอ
ชื่อโกทังคูดป่ะไม่รู้
เออใครรู้เมนบอกเราบ้าง
เพราะถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นลูกที่เป็นโงเทนเหมือนคล้ายๆโงเทนกับทังอ่ะจะชื่อโกเทนคูดนะเอ๊ะหรือว่านี่รวมร่างกันนั่นเพราะเขารุ่นเดียวกันจำไม่ได้นะไม่ได้ดูนาน
จำได้แล้ว นานมาก
นี่ นะห้าตัวห้าตัวเห็นชัดจังเห็นชัดจังนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกี่แบบนะ
อือฮึ 5แบบนี้นะ จ้ะ
แต่ว่าเราเจอมาแล้ว5เราก็เก็บมา5นั่นแหละ
อ่าฮะ
เพราะว่าอันนี้เราจะเก็บซองด้วย
ใช่ซองก็น่าเก็บนะ
โอ้ยซองสวยแล้วก็เขาเรียกงานเขาเรียกงานอะไรไม่รู้แต่มันดูแบบว่าวิงวิงว้าวๆด้วยนะ
อือฮึ
โอเคเลย
มาแกะห่อ
แกะหอมไม่ต้องแกะ อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
<laughs> แกะแททู
แกะทูพอ นี่ว้าวโอ้โหได้ตัวละครหลักเลย บลูมา
รูมา
นี่ตัวละครหลักเลย
นี่ค่ะ
ถ้าไม่มีบูมาเรื่องจะไม่เกิดเลย
ทำไมอ่ะ
บูมาเขาเป็นคนตามหาดราก้อนบอลนะ
เอาเหรอ
ใช่ถ้าเกิดบูมาไม่ตามหาดราก้อนบอลมันก็เหมือน อะไรนะ โงกุลก็อยู่แต่ในป่า
อื
ไม่ได้ออกไปไหนไงแหม
มอื ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วดูนั้นมาก
นี่น่าจะทั้งมั้งเนี่ย นึกไม่ออกเลยรุ่นนี้ มันว่ามันเขาเหมือนแบบมันออกรุ่นใหม่ๆด้วยไงเนี่ย
ใช่ มีกันหลายเวอร์ชันละ กี่ภาคแล้วเนี่ยดราก้อนบอล
ใช่ โหไม่รู้เลยเราดูแต่ภาค original
อือหือ
แต่ว่าเหมือนเห็นมีเพื่อนๆน้องๆบอกว่า
นี่เขามีเบอร์บอกอยู่ข้างหลัง
ไปถึงเขาเรียกอะไรนะภาคท้ายๆเลย ภาคสุดท้ายเลยมั้ง
อือหือ มีภาคสุดท้ายแล้วเหรอ
ไม่ก็หมายถึงภาคท้ายเขาก็แหมพอจบเขาก็สร้างใหม่ได้มันเมื่อก่อนนะหนังมันก็ปูเรื่องว่าจะจบตั้งแต่นะก่อนอะไรนะศึกเจ้ายุทธภพอ่ะไปไปมาก็ยังออกมามีฟรีเซอร์มีเซลล์ พอตอนหลังๆมาก็ ยาวออกมาเรื่อย
ยาวไปยาวไป <laughs> ขายได้ก็ยาวไป
ยาวไป <laughs> ยาวไปขายได้ยาวไป นี่อันนี้อะไรเนี่ย
เบจิต้าปะ
เอาเบจิต้าเบจิต้ามา
ใช่ไหม
มองไม่ค่อยออกเบจิต้า
นี่ ดูกันใกล้
อันนี้ดูไม่ออกว่าเป็นโง ทั้งหรือเปล่าไม่ใช่ อ๋อลูกเบจิต้าเอ้ลูกเบจิต้าก็ทั้งนี่เนาะงงเลยเนี่ย <laughs> นึกไม่ออก
ๆช่างมันเถอะ <laughs>
กลับไปดูใหม่ก็ได้แต่หาเวลาก่อนไม่มีเวลาดูเลย แต่สมัยก่อนนี่จำได้โอ้โหว่าตูนานบอลนี่ดูผ่านไอ้หนังสือรายสัปดาห์ทาเลนนี่ต้องโอ้โหรอตามรอเฝ้า
โอ้ย ตอนหนูดูผ่านเลยนะ ช่องเก้าปะ
ไม่รู้ว่า
ช่องเก้าการ์ตูนหรือช่องไหน แต่ว่าดูจนจบภาคนั้นอะภาคแรกปะ
มันจะภาคแรกภาค original ตอนหงอคงไอ้ก็เรียก
อืม แล้วตอนดูนะดูตอนจบนะนั่งดูกันทั้งบ้าน
เด็กๆ ก็อย่างตอนที่เหมือนเนี่ยปูเรื่องมานี่ตัวนี้ฟรีเซอร์เนี่ย
อือหือ อือหือ
มันก็เหมือนจะจบแล้วล่ะเพราะว่าเขาบอกว่าฟรีเซอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่แกร่งที่สุดในจักรวาล
อ่าฮะ
มันเขียนมาโอ้โหพอสู้งอกุลชนะแล้วมันก็คงจบแล้วมันไม่มีอะไรละไปแปลมายังสร้างตัวประหลาดมาได้แล้วก็มาเคลมว่าอ๋อพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตแบบอะไรนะกลายพันธุ์
อ่าฮะ อืม อ๋อ
<laughs> มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตปกติถ้าสิ่งมีชีวิตปกติเขาบอกว่าฟรีเซอร์นี่คือเขาเรียกไงนะสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล
แข็งแกร่งที่สุดอือหือ
ตอนหลังโอเคพวกนี้กลายพันธุ์โอเครู้เรื่อง ไปกันได้ไปกันได้ต่อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขายต่อไม่ได้ไง
ใช่มันจะขายต่อไม่ได้พอดีเด็กหนวดยังดูกันอยู่ไง
อือหือ
<laughs> เลยขายต่อ
<laughs> ไม่งั้นจะฮิตมาจนทุกวันนี้เหรอ
ใช่อู้เดี๋ยวก่อนอันนี้เครื่องหมายแก๊งไหนเนี่ยนึกไม่ออก นี่ ดูก่อนนึกไม่ออก
อันนี้เสื้อป่ะที่ติดอยู่ที่เสื้อป่ะ
ใช่ใช่อาจจะเป็นตาสัญลักษณ์ของผู้เฒ่าเต่าป่ะไม่รู้ที่ว่าติดที่เสื้อโงกุลเลยนะ
ไม่รู้ อืม
มันมองกลับด้านด้วย
นี
จำไม่ได้แล้วด้วยไม่ได้ดูนาน
่ นานมากนี่เราก็ได้มา5แบบนะคะ
ใช่เพราะเราซื้อมา5 ซองเราก็เลยได้แค่ 5 แบบ
อืม ถ้าจะเก็บก็เก็บไม่ยากหรอกเนาะเพราะว่ามันก็มีเบอร์บอกอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
มีบ่อยข้างหลังก็แปะมาไปเดินดูก็หยิบเลยใช่ก็ซื้อ
ใช่
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องซื้อถ้าซื้อไม่ซ้ำก็แสดงว่า
ใช่
แสดงว่าความจำแย่อาจจะแก่นิดหน่อย
ดูดีๆดูดีๆใช่
ไม่โพยได้จดโพยได้ อย่าไว้ใจเขาเรียกอย่าไว้ใจก็เรียกนะอย่าไว้ใจตัวเองมากนักเดี๋ยวพี่ลืม
มันเยอะไงมันตั้ง 89แบบนะ
มันเยอะไง เฮ้ยมีแล้วมีแล้วเอ้ยยัง
บางทีบางรูปมันอาจจะแบบ เป็นคนเดียวกันแต่ว่าคนละท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
คนละท่า เราไม่ได้เห็นรูปอยู่แล้วเห็นแต่หมายเลขไง
อือหือใช่ใช่เออจริง
บางทีอาจจะแบบเฮ้ยจำได้มันหน้าเวลาอยู่ข้างหลังมันอยู่อย่างนี้
เออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมบางทีอาจจะประมาทเฮ้ยเลขกันดูอยู่แล้วแบบนี้จำได้เดี๋ยวซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเยอะๆมันนานๆเฮ้ยไม่ซื้ออย่างวะเฮ้ยมันจะนั่นได้ไปงั้นจดโพยดีกว่าจดโพย
ใช่แล้ว <laughs> อืม ใครจะเก็บดราก้อนบอลนะก็ไปตามกันได้ที่
เซเว่น
อีเลเว่นนะจ๊ะ
จ้าแล้วก็อย่าลืมจดโพยไปด้วยถ้าไม่จดโพยเดี๋ยวซื้อซ้ำมันจะแบบโอ้เสียเวลาต้องไปแลกกับเพื่อนอีก
อืม อืมแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญ
อะไรอย่างเงี้ย คืออะไร
กดติดตามช่องเราไงจ๊ะ
โอ้อันนั้นแหมแฟนๆเราเขารู้อยู่แล้วกดติดตามแน่นอนขอบคุณนะครับ
ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป
แล้วไปกันแล้วครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย